บ่าวเบสมาพ้อพี่น้อง โอ้ คุณนะ ป๊าด หมานแล้วครับพี่น้อง อีกแล้วครับพี่น้อง ระโงกส้มอีกแล้วครับท่าน เรียงกันมาพี้เลยพี่ ออกมาพี้ โอ้ โอ้ย จุ่มๆอยู่ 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 พี้อีก เอ้ย โอ้ เป็นไดครับพี่น้อง หมานคักครับมื้อนี้ ฝั่งนี้น้อยๆพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย เป็นแถวลงไปพุ้นนะ ป๊าด หมานคักคัก ว่าท่านี่ หมานสุดๆ ว้าว ว้าว จัมโบ้ จัมโบ้
งามเลยพี่น้อง
อันนี้ 7 ดอกกิโลครับพี่น้อง อุ้ย หมานแล้วครับ เป็นได ได้ไหวดงบ่ อุ้ย พี่น้อง ดง อุ้ย ดงแท้ครับพี่น้อง ของแท้ อู้ย จัมโบ้ครับ ส่ำกำปั้นเลยนี่
ตื่นเต้นเลย
นี่ครับพี่น้อง โอ้ น้อยกว่ากำปั้นน้อยนึง
ว่าถ้าพ้อสิไหว
ดง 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 หมานสุดๆ <laughs> สาวรินทร์สุดยอดเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ
ครับ ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวเบส สาวรินทร์ ป้าดาวครับ
สวัสดีจ้า
มาสามคนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 27 ครับ เดือนกรกฎาคม 2567 ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหมายเก่าอีกครับ หมายเขื่อนตาเกาว์ ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง พิกัดกันนี่แหละ อยู่ทางข้างเขื่อนพี้แหละครับ ไป ทางข้าง ข้างหลังเขื่อนเนี่ย เอา ข้างเขื่อนหลังเขื่อน เพราะมันป่ามันต่อกันยาวครับพี่น้อง โอเคครับ ไป ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเบส สาวรินทร์นั่นนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบส สาวรินทร์ในคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ ไป มาตามบ่าวเบส สาวรินทร์ไปลุ้นนำกัน ไปให้กำลังใจบ่าวเบส สาวรินทร์นั่นเด้อครับ ว่าสิได้พ้อเห็ดอีหยังนะครับ ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ ไป สาวรินทร์ก็พ้อแล้วครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานครับ โอ้ย ไปเอิ้นหมู่ ป๊าด อีพ่ออีแม่ <laughs> อุ้ย มาจุ่มใหญ่คักแท้
อ้าย หอมหอมหอม
เฮ้ย อ้าว
พ้อแล้วจ้า
อุ้ย เขาไข่จุ่มหนึงครับ
จุ่มหนึ่งกำลังงามๆเลยจ้า
อันนั้นก็บานไปละ
บานมันแล้วบ่เอา เอาไว้เสือมัน
ให้มันเสือมาเบิ่งพี่น้อง อุ้ย เอิ้นหมู่อีหลีครับ ว้าย เห็ดเขาไข่พี่น้อง หรือว่าเห็ดตะไคร้ ตะไคร้ นี่ อู้ สองจุ่มอีกหนึ่งบาน งามๆเลยเนาะ
อีกจุ่มหนึ่ง
เอ้า
โอ้ ขายาวอยู่
เอ้ย งาม ดอกนี้หังเลย
อึ๊บ
พุ้นน่ะ ขายาวดีปานนี้ เบิ่ง เปิดเบิ่ง รอบโพนเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
เห็ดไข่พี่น้อง เอาไปป่นแซ่บๆเลยนี่เนาะ จ้ะ ย่างป่นเลย เบิ่งพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยดี
บ่ได้มาเมื่อวาน
เป็นคังโฮมแล้ว
แต่ก็เห็นคนมาหลายอยู่เนาะ ซอยนี้แต่
เขาคือปล่อยให้หลอดเป็นโฮมเลยนี่ เบิ่งนี่ เรียบร้อยเลย
เสียดายเด้ หน้านี่ก็สิได้เอาแล้วเนาะ
<laughs> อีป้าดาวหมานแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง ดอกจูม ได้พ้อดอกจูมจนได้ แล้วว่าเราพ้อดอกบานก่อนแล้ววะ แล้วก็มาพ้อดอกจูม พี่ สามจูมพุ้นนะ อันนี้แพ็คคู่
แน่ ยังสนใจ
งามงามงาม
งามงามอยู่จ้า จ้า
เอ้ย อลังการ โอ้ ป้าดาวก็พ้อจูมๆอีกแล้วครับ
นี่จ้า
นี่เป็นสี่จูมแล้วบัดนี้
จ้า
งามๆอีกแล้ว ครับ อีกหนึ่งจูมพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ พ้อแต่ป้าดาวผู้เดียวเลย สาวลินก็พ้อแต่เขาไข่กับระโงกบานครับพี่น้อง <laughs> มันมีแต่ระโงกขาวครับพี่น้อง ยังบ่พ้อระโงกเหลืองอยู่ บานแล้วพี่น้อง โอ้ย เสียดายเด้เนาะ มาบ่ทัน บานจ่อย พ้ออีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย ปวก ปวก
ระวังปวก มันกัดเด้ มีแต่หัวใหญ่ๆพร้อมปวกพุ้น
บานหมดเนาะ
เออ
ไข่ขาว
บานสองจุ่มหนึ่ง ไข่ขาว ไข่ลังแหล่นี่ จัก
ออกหมดป่านี่ ป่าเห็ดเขาไข่
ไข่ไดโนเสาร์พี่น้อง จัมโบ้ จัมโบ้
จ้า
ไข่ระโงกดง เป็นสิแหละ
ระโงกป่า
นี่ยังใหญ่บ่สุดเด้นี่ คันใหญ่สุดนี่บักคักเลยแหละ ส่ำเกือบส่ำกำปั้นเลยพี่น้องอุ้ย
จ้ะ
สาวลินได้พ้อแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ สองจูม สาวลินงัดทั้งงัดพี่น้องเอ้ย สองจูมงามๆ สาวลินได้พ้อแล้ว ต่อไปให้พ้อจุ่มๆตลอดเด้อเนาะสาวลินเนาะ
จ้ะ
อย่าได้พ้อ อย่าได้พบได้พ้อบานๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เฮ้ย สาวลินหมานแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง อุ้ย เสียดายแฮง อุ้ย ใหญ่ส่ำกำปั้นครับพี่น้อง เบิ่งแต่ขาครับ ใหญ่กว่านิ้วบ่าวเบสอีก เอ้า นี่เบิ่ง ป๊าด เนี่ยเบิ่งเถิง ส่ำนิ้วโป้มือเลยพี่น้อง โอ้ย ตาย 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 สามดอกครับ เสียดายแฮง เบิ่งฝนตกใส่เมื่อคืนพี่น้อง เละเบิด จัมโบ้
เป็นมันจัมโบ้แท้
<laughs> ยังว่าอยู่ เบิ่งแหม คันมาพ้อเมื่อวานนี่ อู้ ส่ำกำปั้นน่ะ เอ้า
อีแม่
นี่เบิ่ง นี่ดอกจูมเขาเบิ่ง อุ้ย ยังเหลืออยู่ดอกหนึ่งพี่น้อง
เอ้ย เบ่งมา เบ่งได้เบ่งมาเบิ่ง
<laughs> โอ้ อ่อนซ้อนแฮงครับพี่น้อง น้ำตาสิไหล มาพ้อบานล่ะ เดี๋ยวให้สายลินเก็บกันครับพี่น้อง อุ้ย ละโงกขาวดงพี่น้อง ใหญ่แฮง เบิ่งติล่ะ เฮ้ย เอา ปล่อยเป็นเสือไปครับพี่น้อง ป้าดาวพ้อคือกันครับพี่น้อง ใกล้ๆกันนี่แหละ หมู่เดียวกันนี่แหละ มันเฟือดมาทางพี้พี่น้อง อุ้ย ใหญ่คือกันครับ โอ้ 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 ติดอิหยังล่ะ <laughs> เบิ่งพี่น้อง ป๊อด งัดทั้งงัด <laughs> งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเลย
แต่สิให้เบสดอกนี้ เพราะว่าเบสเห็นนำกันเลยให้เบสดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
งามงาม เอ้ย ขอบคุณป้าหลายๆ <laughs> ป้าดาวเราเห็นดอกหนึ่ง บ่าวเบสก็เห็นข้างๆดอกหนึ่ง
ก็เลยให้
คนละดอก แบ่งกันคนละจุ่ม ตอนนี้คนหลายครับ เลยแยกกันหาพี่น้อง เบิ่งบ่าวเบสพ้อ อุ้ย ละโงกไข่ ไข่ งามๆพี่น้อง ไข่ไก่ ไข่ไก่ แล้วก็ดวงดีอีกพี่น้อง เบ้ย ไข่ ไข่อีกแล้ว ปึ๊บ นี่ อุ้ย ไข่คือยาวเลย ป๊าด ปาดถืกพี่น้อง แหว่งเลย เอางัด สาวลินครับ หมานแล้วครับ ละโงกส้มพี่น้อง อื้อ สีแบบ
แป๊ดเลย
ส้มแป๊ดเลย <laughs> ส้มครึ่งบ่ได้บ่ แดงครึ่งอย่างเดียวบ่ อุ้ย พุ่นน่ะ ไข่ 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 ไข่
นี่มาปลูกไว้มาใหม่
โอ้ พุ่นน่ะ กำลังมื่นตากบพี่น้อง อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว มันคืออยู่ในหลุมปะ ละโงกส้มครับ นึกว่าสิ เอ้ย หัวงามขนาดเลยพี่น้อง ดอกงามแฮง
งามจ้ะ
เอ้ย
เนี่ย
เกือบเป็นสีแดงละ ละโงกส้ม เอ้ย
กำลังงามพี่น้อง
แม่นหมู่เดียวกันกับสาวลินมื้อนี้เนาะ <laughs> นี่ละโงกเหลืองพี่น้อง
ตัวนี้เหลืองจ้า
เอ้ย ดอกเดียวเขารอ
ตัวนี้บ่มา
บ่มีหมู่
บ่ เณรน้อยเอาไปหมู่นั่นแล้ว เหลือแต่พีมัน
พ้ออีกแล้ว ข้าวหอมดงพี่น้อง อุ้ย นี่ สาวรินทร์หมานนะครับพี่น้อง ข้าวหอมดง ดอกงามๆ ยังจุ่มหน่อยอยู่เด้เนาะ จ้ะ ดอกที่สองอยู่พี้ อุ้ย ขาคือจ่อยแท้เนาะพี่น้อง <laughs> เฮ้ย ดอกนี้ครับพี่น้อง เฮ้ย แต่หากขาบ่ใหญ่เนาะสาวรินเนาะ
จ้ะ
ฝนมาช้าโพดบ่ มันออกน้อยหน่อยครับ ได้มื้อละสองสามดอกไงเนาะ หากได้บ่หลาย มีมื้อนั้นแหละได้หลาย 10 กว่าดอก เฮ้ย ไป เดี๋ยวพ้ออยู่ครับพี่น้อง ยังเหลือให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง อู้ นี่นี่ เห็นแล้ว เห็นแมงตอมวึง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  อู้ย พี้ ดอกงามเพิ่นอยู่พี้ <laughs> จัดการเลยครับ เอ้ย อู้ ขายาวแฮงพี่น้อง ดอกงามแฮงเนาะ เอ้ย สามดอกพี่น้อง นึกว่าสอง หาหมู่เพิ่นพ้อ อันนี้ข้าวน้อยพี่น้อง บ่แม่นข้าวหอมดงเด้อ ข้าวหอมน้อย <coughs> นี่ หอม ตอนนี้เอากระเพาะหอมน้อย
มีหอมใหญ่นะ มีแต่หอมน้อยจ้ะ
หอมใหญ่บ่าวเบสเอาไปแล้ว
บ่าวเบสบ่จ่งให้ป้าดา
นี่ดอกที่สี่ครับพี่น้อง งามแฮงครับ ดอกนี้ โอ้ย ขา เฮ้ย มีแต่ขายาวๆเนาะ แต่ขาบ่ใหญ่ แต่ว่ายาวพี่น้อง ว้าว ดอกที่สี่ ข้าวหอมดง ข้าวหอมดง ดอกที่ห้าครับพี่น้อง อุ้ย งามแฮงพี่น้อง
อุ้ย นี่ งามแฮงจ้ะพี่น้อง
นี่ดอกที่หกเป็นแฮมเบอร์เกอร์พี่น้อง อุ้ย ยังท้องขาวอยู่ครับ บู๊ย ลุ้นปานลุ้นเลขเว้ย <laughs> บู๊ย งามอยู่ครับพี่น้อง อุ้ย แฮมเบอร์เกอร์ แต่ว่ายังดอกอ่อนๆอยู่ครับพี่น้อง มา ข้าวหอมดงขาเดฟพี่น้อง
ว้าว
ท้องยังขาวอยู่
ลายบ่คือหมู่เนาะตัวนี้ สีบ่คือหมู่พี่น้อง
หลังซีดๆจังได๋บุ <laughs> ขาเดฟเนาะ เฮาก็อยากเกิดเนาะ <laughs> ครับ มาพ้อพี่น้องอยู่ป่าครับพี่น้อง เฮ้ย เพิ่นหมานเพิ่นเบิ่ง
ป่าย่างยังไง
นี่นะ เขามาหลังเขาน่ะ
โอ้ย ละโงก
พุ่นน่ะ ย่างแถวนี้
ย่างนำเรา โอ้ย ย่างนำกันนี่นะ
อีหล่าคือหมานเด้ออีหล่า ฮะ
เก่งเนาะ อีหล่าคือหูมันลูก
เอาใส่หมู่เขาสองคน
คือตาดีแท้หึ โอ้ เด็กน้อย
เด็กน้อยหาเห็ดได้เบิ่งแน่
เออ หาเห็ดหมานเด้อนี่ เอ้ย ฮู้จักหาเห็ดแต่น้อยแล้ว
ตรงนั้นเขาไม่ได้บอกว่าหนึ่ง
ไป หมานๆกันทุกคนครับพี่น้อง เอ้ย ไข่นกกระทาพี่น้อง <laughs> โอ้ย นี่นี่ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาหลายเนาะ คนหลายแฮงครับ อยู่ป่าเขื่อนตาเกานี่ คนเข้าออกซุมื้อซุมื้อ โอ้ เพิ่นเห็ดเผิ้งไอ้นี่ หน้าห่อ แดงหน้าห่อ เดี๋ยวนะ เออ เนี่ย เดี๋ยวไปหาป้าดาวครับ ไป เอ้ย ระโงกส้ม
เออ
อีกแล้ว อีกแล้ว
จักไผตาดี
ป้าดาวและตาดี <laughs> หมานตัวป้าดาว ไป หมานแล้วครับผม โอ้ย มโหฬารเห็ดพี่น้อง แฮมเบอร์เกอร์ครับ โอ้ย พี่น้อง <laughs> มือหุ้มพอดีเลย เอ้ย โบ กำลังอ้า จัมโบ้ สาวรินจัดการเลยครับ โอ้ย โพดโพพี่น้อง อื้อหือ สะบัดสะป้อไปแล้ว เป็นเชื้ออยู่นี่แหละบัดนี้ นี่สาวรินพ้อไข่ครับพี่น้อง อุ้ย
เกือบ เกือบ เกือบไข่ไก่
เกือบเป็นไข่ไก่ งัดงัดครับพี่น้อง ระโงกเหลือง เหลืองๆ ส้มๆ เลยตัวนี้ แต่ว่าดอกหักบ่ใหญ่เนาะ สาวรินเนาะ อุ้ย
โอ้ย อันตัวนี้ปลวกกิน
ว้าย โดนปลวกสอยไปแบ่งเบิดละ ไป เอามันดินไปคนละ เบ็ดงัดเองมื้อนี้ นี่ดอกพีครับพี่น้อง อันนี้บานแล้ว ปึ๊บ เอ้ย นี่ดอกนี้ยังงามอยู่ ปึ๊บ โอ้ เอาใส่ไปก่อน เอา ยังเอาได้อยู่นี่ อ๋อ โอ้ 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 มาแล้วครับผม ดาวพ้อแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย สามดอก
นี่น้อย
จุ่มจุ่มกันเลยครับพี่น้อง
นี่
หัวเหลือมมองๆ ครับ โอ้ งามแฮงพี่น้อง
นี่จ้า
เกิดจุ่มกันเลย
ฮัลโหล
มาแล้วครับผม พี่น้อง ระโงกส้มครับ ลิปสติกก็มีเบิ่ง ระวังปลวกเด้อป้า มันสิกัดนิ้ว แต่อันนี้บ่ค่อยโหดส่ำหัวแข็งใหญ่ดอก
หัวกะแว่งพี่น้อง หัวแว่ง
เอ้ย พี่มาทางพี่พี่น้อง ว้าว
บ่าวเบสขอเด้อจ้า
เดี๋ยวๆ จะวางแนวไหนเด้อ ฟุกฟุก
มันพอบางทีมัน
มันก็มีกำลังใจเนาะ <laughs> มีแฮงอย่างแน่ โอ้ยคุ้มค่าเมื่อยแน่
จ้า
โอ้ย มาแล้วครับผม ข้าวหอมหน่อย นี่ หักขาไว้ แซ่บๆ เด้อนี่ แกงแซ่บขนาด พี่น้องเอ้ย
คือหน่อยแท้
นั่งขมอเน้นหน่อย
พี่น้อง
แพ็คคู่ แพ็คคู่ เบิ่งพี่น้องสาวริน อุ้ย มาพ้อกะ
บานเบิด
บานเบิดพี่น้อง
แปดดอกนี่ นั่นแหละ
มันออก
พูดมงคลอีกสี่ดอก
บ่มีช่วงพอดอกเลยเนาะ แม่นั่นได้บ่มีได้ดอกนี้ ที่ได้ดอกเดียว
บ่มามื้อเดียวเองเนาะ
แต่เมื่อวานเฮาเจาะอยู่ป่าหนองเนาะ
เมื่อวานนี้เฮามาสายไง
เมื่อวานเฮาบ่ได้ขึ้นมานี่แม่นติ
เมื่อวานนี้เฮาออกสาย
เออ นี่เบิ่งพี่น้อง
ไม่หักต้นไม้ไว้ซื้อพอดี
แพ็คคู่ แพ็คคู่เลยพี่น้อง
นะพี่น้องเอ้ย บ้านก็สิได้เอาตามบ้านน่ะเนาะ ตามกาลเวลาเขา
สิมาเอาแต่จุ่มๆ ก็บ่ได้แล้วครับช่วงนี้
หายากเนาะ
บ้านๆ เฮาก็เฮ็ดเป็นเสื้อไปหลายแน่แหละครับพี่น้อง รอบนี้ก็คือสิเอาเนี่ย เพราะมันบานงามอยู่เนาะ เอาสาวริน จับโซ่เบิ่ง ถือจุ่มมาเลย
บ่ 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 สิมุน
<laughs> มาสิมุนบ่
อย่ามาถือ
โอเคครับผม เห็นบ่พี่น้อง งอกดงใหญ่ครับ ขอไหว้ก่อนครับพี่น้อง ก่อนเก็บ โอ้ย
พอแล้วสิ
โอ้ จูบเท่านั้นนะ โอ้ย ถึงหน่อยบ่ใหญ่ส่ำกำปั้นก็ดีใจแล้วครับ ได้พ้อนี่มื้อนี้ <laughs> เอ้ย มื้อเช้าได้พ้ออยู่ แต่มันหักบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ มา เอา เดี๋ยวให้สาวรินเก็บครับ ให้สาวรินเก็บครับ มีดก็เฮ็ดเสียบัดทีนี้ เฮ็ดเสียหรือว่าหายน่ะนะ
ไปนำหามีดกันเด้อพี่น้อง
เห็นสาวรินเฮ็ดมีดหายเสย อุ้ย พุ่นน่ะ ตุปุคือสาวรินเลย <laughs> เอา
อันนี้เน้นหน่อยเด้อพี่น้อง
ผู้ใดพ้อมีดสาวรินก็เก็บไว้ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หายแล้ว ตามหาบ่พ้อแล้วพี่น้อง
อันนี้เน้นหน่อย อันนี้หลวงพี่ อันนี้หลวงพี่
โอ้
หลวงพี่เนาะ บัดนี้เบิ่งหลวงพ่อเด้อ บัดนี้พี่น้อง อันนี้คือหลวงพ่อ
เราสิมีบุญ เราสิได้พ้อครับพี่น้อง
โอ้ น้อย
แบบนี้ หาได้ยากครับ
โอ้ หาบ่พ้อแล้วแบบนี้
ส่วนมากสิเซ็ตสายไต่เบิดเนาะ เอาติดไข่มานำ มีฮอดไข่ จักดอกวะนี่ บ่ได้นับเลย
13 14 ดอก
กดแต่เห็ดระโงกขาว 14 เนาะ
อันนี้ระโงกเหลืองหลายแฮง ระโงกส้มบ่แม่นระโงกเหลือง
ไข่น้อย
ไข่น้อยก็มี ไข่ขี้เกียจ <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ นี่ สี่ดอก งัดทั้งงัดอีกแล้วพี่น้อง เอ้ย เอา กำลังโผล่ก็มี กำลังมืนตากบพี่น้อง เอ้ย พี่ หัวหลุด เป็นจังได
มันบ่แข็งแรง
บ่สมบูรณ์เนาะ ระโงกส้มพี่น้อง นึกว่าสี่ดอก บ่ได้ห้าดอกพุ้นนะ เฮ้ย หมานอีกแล้วครับ เปิดให้เบิ่งพี่น้อง
เปิด
เอ้ย เออ ปึ๊บ นี่ จ๊ะเอ๋
นี่คือสองดอก
เฮ้ย สองดอก พูน บานแล้ว นู่น บานแล้วพี่น้อง บานประมาณจักดอก บานสาม สามดอกพุ้น พุ้น เอ้ย อ้าว มาอีกแล้ว งามแฮงครับพี่น้องเนาะ โอ้ย สมบูรณ์แบบ สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับพี่น้อง เอ้ย โอ้ย ฝากคนเบิ่งคนติดตามให้บ่าวเบสหลายๆ แหน่พี่น้อง อุตส่าห์ลงทุนบุกป่าบุกดงหาป่าเลิก
ๆ บ่แม่นเขาว่าบ่าวเบสเว้าหลายบ่
สงสัย
บ่เบิ่ง
บ่าวเบสเว้าหลายโพดบ่ คอมเมนต์มาว่าบ่าวเบสได้เด้อ บ่ชมบ่าวเบสก็มาว่าบ่าวเบสก็ได้ บ่าวเบสพอมีแฮงนะ <laughs> คอมเมนต์มาหลายๆ พี่น้อง เบิ่งกันหลายๆ ครับ โอ้ย ซอยกันผลักดันช่องบ่าวเบสนะเด้อพี่น้อง พุ้นนะ เต็มตาอาญะบัดนี้ เอาละ
ให้บ่าวเบสถือก็คือสิพังหมดเนาะพี่น้อง
แม่นแล้วครับ อันให้บ่าวเบสถือก็สิมุ่นหมดละ บ่งัดบ่ โอ้ ดึงเอาก็ได้ตัวนี้ ไป หมานแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว แฮะ เราเลาะข้างทางนี่แหละ อย่าไปหากินไกล
สามต้นนี่บ่แม่น
เอ้ย
สามต้นนะ
ปุ่นเรียงกันอยู่
สามต้นนี้ก็มานี่ ย่างมานี่เอง
บ่ ถามว่าเบิ่งยัง
ยัง เป็นแบบ จ้ะ ว่า
หกดอกพี่น้อง
กบจ้ะ
หูไข่มัน โอ้ย เสียงแก๊สออก ปุ่น เอาปิดคืน ปิดคืน บ้านปุ่นเนาะ พี่น้อง เบิ่ง
บ้าน
บ้าน
เอาไปหยังล่ะบ้าน
โอ้ย ขนาดตัวนี้ ติดกิ่งไม้เนี่ย ได้ดอกเดียวนี่แหละนี่ คันบ่ติดกิ่งไม้นี่ เอาบ่ได้ บานคือกัน แต่ว่าปกติมันก็เอาได้อยู่ แต่ว่าเฮาปล่อยเป็นเสือไปเนาะ
อุ้ย ออกเป็นบานเนาะ
ไป ปล่อยมันแหละ
เอ้า
เอาได้ เอาได้อยู่บ่นี่
บ่ได้ดอก บานมันสิขึ้นมาบานแล้ว
มันขึ้นมาบานแล้วเด้นะ ไป นี่หนึ่งจูม ละโงกส้ม ย่างจนเมื่อย จนสิฮอด จนสิพ้อพี่น้อง
รอบนี้เมื่อยเนาะ
ไป พี่น้อง อุ้ย เอาอีกแล้ว ลึกลึกลึก ดักเขาลึก ขา เออ
ติดอันนั้น
อันนั้นยังเกือบบ่สุด
เอ้า มันมีอีกดอกบ่
บ่แม่น
หรืออีหยัง
เปลือกเขาหลุด อุ้ย สุดบ่ล่ะ โอ้ ใหญ่ยาวพี่น้อง ละโงกขาวดง บุ้ม จัมโบ้
เจอเสียเนาะ
อ้าว งัดเลย งัดตั้งงัด โอ้ย ละโงกส้มพี่น้อง มีเหลืองๆ ส้มๆ ส้มบ่แห้งนะตัวนี้
เอ๊ะ ออกขึ้นมาจากนี้บ่ได้
งามแฮงครับพี่น้อง มาแล้วครับป้าดาว นี่ สาวลิน โอ้ย อีกแล้วครับ ละโงกขาว
บาน
จูมหนึ่งกับอีกบานหนึ่ง ไป หมานแล้ว อุ้ย อีกจูมหนึ่ง บ่าวเบสเกือบเหยียบครับ เบิ่งฮอยรองเท้าอยู่
น้อยเดียวเนาะ
งามงาม เอาละครับ ไป งัดทั้งงัดอีกแล้วครับพี่น้อง เอ้ย ดวงยังมี บุญเฮายังมีอยู่ <laughs> ดวงดี ดวงดี โชคหมาน โชคหมานครับพี่น้อง ยังมีให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆครับ ของเด็ดของดี เฮ้ย จุ่มใหญ่ๆเนาะสาวรินเนาะเฮ้ย
จ้ะ
หมานสุดๆ พี่น้อง อุ้ย เว้นไปมื้อเดียวครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเบิ่งครับ นี่เบิ่ง เดี๋ยวๆ บานเบิดนี่ เบิ่งครับ โอ้ย จักสิสาธยายว่าจั่งใดพี่น้อง เว้นมื้อเดียวครับ เอ้ย นี่ ดีเหลืออยู่ห้าดอกมั้งนี่ วันหนึ่งจักดอกเหรอ เป็นห้าดอกแล้วเนาะ นั่น แนมบ่เห็นเลย ติดกิ่งไม้ครับ ใบไม้บัง บ่องเฮาเอาน่ะ รอบที่แล้วน่ะ โอ้ย เฮีย เฮีย โอ้ย ยังเหลืออยู่ห้าจูมพี่น้อง
บานเบิด ข้างใน
โอ้ย คันเดี๋ยวบ่าวเบสสิพาไปเบิ่ง บานอยู่ข้างในพุ้น
บานเบิด
ป้าดาวเข้าไปแล้ว เบิ่งครับพี่น้อง เป็นไดครับ เรียบร้อย บ่เหลือตูมซ้ำ จุ่มๆก็บ่เหลือ โอ้ย เห็นแล้วเศร้าเลย อ่ะ ปล่อยครับ นี่มีดอกหนึ่งนี่ เดี๋ยวบ่าวเบสงัดให้เบิ่ง ติดฮากไม้ครับพี่น้อง ขึ้นบ่ได้ พุ้นน่ะ โอ้ย เนาะ เฮ้ย โอ้ คอพับเลยพี่น้อง ติดฮากไม้ขึ้นบ่ได้พี่น้อง สุดยอดครับ ได้หวายแล้วครับ บัดนี้หวายอีหลี ดงครับ ดงแท้เลยครับนี่ เบิ่งสีครับ สีออกเป็นสีออกน้ำตาลแล้ว
มันนี่นะ มันเป็นมัน
เอ้ย บักใหญ่เลยครับ สามดอกครับพี่น้อง สามจูม
โอ้ย สาวรินตื่นเลย สั่นเลย ตก
เอ้ย หมาน หมาน หมานๆ
หมานแฮง
สุดยอด เอาให้สาวรินงัดทั้งงัดเลยครับ อุ้ย นี่แหละครับ อลังการเลยครับพี่น้อง อุ้ย มื้อนี้เก็บเห็ดสะใจแฮงครับมื้อนี้
ดอกละขีด
จับดอกดี
ๆ ดอกแบบ 2 ขีดพุ้นแหละ ดอกหนึ่งก็หนักเด้ มัน
อุ้ย สั่น
<laughs> ตื่นเต้นหลาย
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เอ้ย เบ้าลึกบ่ ป๊าด พี่น้อง โอ้ย
เห็นแต่มันบาน
เอา จับโซ่เบิ่งสาวริน
เห็นแต่มันบานเนาะ
อุ้ย เดี๋ยวนะ โอเค เบิ่งครับพี่น้อง หน้ารถก็พอหน้ารถ ในถุงก็พอในถุงครับ นี่เบิ่งในกระตาอีกพี่น้อง
อันนี้เป็นเห็ดบาน
เห็ดรวมๆก็ถ่ายแหน่ บ่ได้ถ่ายแหน่เด้เนาะ สาวริน
บ่ได้ถ่ายกัน
เออ ส่วนหลายสิบ่ได้ถ่าย ขนาดเห็ดเขาไข่ยังว่าเด็ดๆก็ยังบ่ค่อยได้ถ่ายเลยครับพี่น้อง เอ้ย สุดยอดครับ นี่ครับ มาเบิ่งผลงานในมื้อนี้ครับพี่น้อง อันนี้ของบ่าวเบสสาวรินทร์ล้วนๆเลยนะ บ่มีของป้าดาวเลย เพราะว่าบ่เอาของป้าดาวมาปนครับพี่น้อง
งามบ่
เดี๋ยวบ่าวเบสสิยกให้เบิ่งไกลๆครับ ว่าเดี๋ยวเอานี่นี่
บ่ยกก็ได้
เออ ยกแรงหลายมันสิซ้ำ
อันนี้บานล้วนเนาะ
นี่ อันนี้บาน ระโงกบาน แล้วก็ข้าวหอมดงพี่น้อง แล้วก็เห็ดเขาไข่ครับพี่น้อง นี่จะเป็นเห็ดบานเนาะครับ อันนี้จูมกับไข่ครับ ล้วนๆครับพี่น้อง อีหลี อยากสิยกให้เบิ่งให้เบิดนี่นะ มันอยากสิเปิดให้เบิ่งเลยแหละ
บ่แม่นตาน้อยๆเนาะ
หนักแฮงครับ แล้วราว 2 โล เกือบ 3 โลพุ่นแหละนี่
3 โล
น่าจะประมาณ 3 โล หนักแฮงครับพี่น้อง
อย่าเขย่าแฮงหลาย
โอ้ สุดยอดครับ
เดี๋ยวขามันสิหักข้างล่างดอกไงครับ
หมานสุดๆ นี่มักช็อตสุดท้ายนี่แหละ เขาเหาะ ไอ้ <laughs> เห็ดระโงกดงเนาะ
จ้ะ
ระโงกดงแบบว่าสีมันเข้มงามแฮงครับพี่น้อง คือตั้งแต่เก็บมานี่
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
ที่ว่ามันใหญ่ครับ พ้อดอกใหญ่ๆ แต่กี้ก็เจออยู่ แต่มันสีมันบ่เข้มปานนี้ มันบ่ได้อลังการปานนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ โอเคครับ ก็สรุปว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ สุดยอดครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเบสนำแหน่เด้อครับ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินทร์ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ บ่าวเบสก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่สนับสนุนบ่าวเบสสาวรินทร์เสมอมาครับ ขอบคุณครับ บ่าวเบสก็บ่มีหยังแล้ว บ่าวเบสก็ขอลาไปก่อนครับ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะครับ